วิธีสร้างตัวตนในโลกออนไลน์เวลานี้นะครับ ส่วนใหญ่เน้นดราม่า ใช้วิธีการเล่นกับจิตใต้สำนึก ด้วยการสร้างกระแสด้านลบ ซึ่งแน่นอนว่ามันง่ายกว่าการสร้างกระแสด้านบวก วิธีการสร้างข่าวลบๆ หรือว่าให้ผู้ชมเข้าไปมีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์ในเนื้อหานั้น มันไม่ได้ทำให้ชีวิตของผู้ชมหรือผู้ฟังดีขึ้นเลย ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แต่อารมณ์ความรู้สึกกลับเชื่อมโยงกับข่าวลบเป็นประจำ เผลอ คำว่าเผลอนี่คือไม่มีสตินะครับ วิพากษ์วิจารณ์ ตัดสินผู้อื่นตามข่าวที่ได้ยินมา ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ไม่ได้มีประสบการณ์นั้น และก็เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดคือความจริง ใครอยู่ในสภาวะแบบนี้นะครับ เผลอตัดสินเนี่ย พลังงานด้านลบจะแทรกซึมเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้จิตเกิดมลพิษ จิตติดอยู่กับเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ปัญหาคนอื่นจะกลายเป็นปัญหาส่วนตัวของคุณซะเอง ประเด็นที่อยากจะเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือว่า หากคุณไม่เคยฝึกฝนจิตนะครับ และไม่มีหลักการที่น่าเชื่อถือ หลักการที่สอดคล้องกับความเป็นจริง เผลอไปตัดสินผู้อื่นเข้านี่นะครับ จิตของคุณก็จะรับเลือกเหตุการณ์ต่างๆ เข้ามาเป็นชะตาชีวิตของคุณ จากจำนวนครั้งของเหตุการณ์ที่คุณเห็นที่คุณได้ฟังมานะครับ ยิ่งเข้าไปมีความคิดเห็น จิตจะเชื่อว่าสิ่งนั้นมันคือความจริง คุณจะมีชีวิตเหมือนเหตุการณ์หรือผู้คนที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์ในที่สุดนะครับ จนกว่าจะรู้วิธีการเบนกระแสจิตให้ไม่ซึมซับเรื่องราวเหล่านั้นอีกต่อไป และไปซึมซับเรื่องราวดีๆ ที่แน่นอนครับ ต้องมีการสั่นสะเทือนทางอารมณ์ที่สูงกว่าเรื่องราวด้านลบที่เคยชื่นชอบมา อันนี้ต้องอาศัยการฝึกฝนจิต จึงจะเบนกระแสจิต และสิ่งที่เราเคยซึมซับไว้ จะไม่ให้ผลลัพธ์กับชีวิตอีกต่อไป คราวนี้เราลองมาดูฝ้าคนที่ใช้ชีวิตเป็นนะครับ ว่าเขาฝึกฝนจิตมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขามีหลักการใช้ชีวิตที่ชัดเจนกว่า พวกเขาเลือกรับชมสิ่งที่มีประโยชน์ ซึ่งส่งเสริมกับเป้าหมายของเขานะครับ เพราะเขารู้ว่าเวลาที่เผลอ เวลาที่ไม่มีสติเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราเห็นด้านลบมันจะเข้าไปในจิตสำนึกของเราทันทีนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน สิ่งสำคัญในลำดับต่อมาก็คือ การมีสติกับปัจจุบันขณะให้มากขึ้น ในยุคนี้ครับ คนที่ประสบความสำเร็จต้องใช้พลังของสติเข้มข้นมากกว่าคนยุคที่ผ่านมา เพราะจำนวนข่าวสารที่หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่มีการคัดกรอง เราต้องอาศัยวิจารณญาณว่าสิ่งใดควรเลือก หรือสิ่งใดไม่ควรที่จะไปเสพ ส่วนผู้สร้างเนื้อหานะครับ ก็เน้นไปที่การขาย เน้นไปที่ยอดวิวนะครับ เพื่อนำมาซึ่งปัจจัยที่ทำให้มีกำไรเพิ่มขึ้น โดยไม่ได้มองผู้ซื้อเป็นผู้ร่วมโลกที่เอื้อเฟื้อความสุขให้แก่กัน เนื้อหาทั้งหลายพยายามเปลี่ยนความเชื่อให้คนจำนวนมาก เชื่อในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ขายมากที่สุด แม้สิ่งนั้นจะเป็นความเท็จที่สร้างขึ้นมาเอง เอาละครับ หลายคนก็ถามว่า แล้วคนที่สร้างคอนเทนต์ที่เป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่ความจริงเนี่ย สิ่งที่เขาสร้างซึ่งเป็นความเท็จจะทำให้เขาประสบความสำเร็จได้หรือไม่ ผมขอตอบอย่างนี้ว่า ถ้าความสำเร็จของคนผู้นั้นหมายถึงการได้รับเงิน ได้รับกำไรอย่างเดียว เขาก็จะได้รับเงินจากการกระทำนี้แน่นอนครับ แต่ก็ต้องยอมรับผลที่ตามมาจากกฎแรงดึงดูด ที่จะทำให้ชีวิตของเขาสับสน ทุกอย่างในชีวิตจะกลายเป็นเรื่องโกหกหลอกลวง และสุดท้าย คนที่เขาเจอคนที่แวดล้อมในชีวิตของเขา ก็จะเป็นคนที่อยู่ในคลื่นความจริงนั้นก็คือไม่มีความจริงใจ ดังนั้นการสร้างตัวตนด้วยความจริงใจ แม้จะใช้เวลายาวนานกว่าการสร้างความเท็จและปั้นเรื่องราวบนพื้นฐาน ให้ผู้ชมเกิดความสะใจนำมาซึ่งยอดวิวนะครับ แต่เมื่อการเวลาผ่านไป คนที่สร้างคอนเทนต์ด้วยความจริงใจ ก็จะสร้างตัวตนที่เกิดจากความรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองได้มอบออกไปนั้น มันมีคุณค่า มันจะนำมาซึ่งความรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่เราได้ใช้ชีวิตไปกับความจริงใจ และก็ได้คนที่มีความจริงใจ คนที่มีความจริงใจกับสินค้าและบริการนั้น ก่อให้เกิดความสำเร็จที่ยั่งยืน เกิดลูกค้าที่จริงใจกับคุณนะครับ มันเป็นความจริงใจบนความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ดีต่อกัน ดังนั้นหากคุณกำลังเริ่มต้นสร้างธุรกิจบนพื้นฐานของความจริง ด้วยวิธีนี้นะครับ คุณได้นำตัวเองเชื่อมโยงกับแหล่งพลังงานที่มีอานุภาพสูงสุด ซึ่งเต็มไปด้วยความรักที่มั่นคง และมีแรงดึงดูดแห่งความสำเร็จสูงสุด คุณจะกลายเป็นคนที่เข้าใจความจริงของโลกด้วยความจริงใจ และทำให้คุณก้าวไปสู่การเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในแบบที่ทำน้อยได้เยอะ และมีชีวิตที่สุขสบายตลอดไปครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆ จากผมโค้ชโจ้ ภัคพงศ์นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านที่สนใจคอร์สจูนจิตออนไลน์สอบถามได้ที่ LINE แอดโค้ชตุ๊กตาครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ